สวัสดีครับ ร้าน Kuk Kengอะไหล่ซิ่งครับ วันนี้มาถ่ายงานรีวิวงานสร้างหม้อน้ำนะครับ เป็นหม้อน้ำของรถวิบากนะครับ ของลูกค้าชนเบี้ยวมานะครับ แล้วก็รังผึ้งแตกเนาะนะครับ เราก็สร้างให้ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นงานหนานะครับ รังผึ้งสองชั้นนะครับ ตามภาพที่ขึ้นให้ดูนะครับ เป็นรังผึ้งหนาเลย จะหนากว่าเดิมมากนะครับ หม้อน้ำเดินสะดวกนะครับ ก็ทำหูยึดนะครับ ให้อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ทั้งหมดนะครับ <coughs> องศาของก๊อกนะครับทำไปให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ทั้งบนและล่างนะครับ อ่าหูนะครับ เราก็ทำไปใกล้เคียงของเดิมให้ทั้งหมดนะครับ ฝาหม้อน้ำมีไปให้นะครับนะฮะชิ้นงานก็จะเป็นหม้อน้ำสองช่องตัวหนาอย่างที่แจ้งไว้ข้างต้นนะครับ ขึ้นงานใหม่สวยๆ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เพจ Kuk Kengอะไหล่ซิ่งนะครับ ก็จะมีราคาตั้งแต่ สองพัน บาทนะครับ ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ จะเป็นหม้อน้ำบางกับหม้อน้ำหนาสองช่องนะครับ กับบางหนึ่งช่อง ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าต้องการสเปคไหนยังไงนะครับ ขึ้นงานให้ตามแบบนะครับ ถ้ามีแบบส่งมาให้เราก็ขึ้นให้ตามแบบเลยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ เพจ Kuk Kengอะไหล่ซิ่งครับ ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ